สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้นางก้อยได้ เนื้อจ้าเนื้อกองแหมเพิ่นขาตกพูดป๊าด ได้หลายบ่จ้าพี่น้อง500เด้นะ500นึง500สวดถาดเลยจ้าพี่น้องจ้า มันจะมาจ้านางก้อยสิจุให้กินเบิ่ง เนื้อใหม่ๆเลยจ้าขาแล้วใหม่ๆจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีอีกครั้งจ้าพี่น้องจ้ามาจ้า มาจุ เบิ่งอัน30 กีบจ้ะอันนี้ หาตับก่อนจ้าพี่น้องจ้า ตับอยู่ไสน้อ โอ้ตับจ้า500 <laughs> เนื้อได้บักหลายแต่ว่าตับได้น้อยหนึ่งมาจ้าพี่น้องมาจุ ตับมันกัดตัวน้อยก็ เนื้อเนาะ จุจุจ้า ป๊าดหวานหวานจ้ะ เนื้อใหม่ๆสดๆมันหวานจังซี่เนาะ โอ้ยเหี่ยซะเนาะ นี่ก็สะอ่อนละให้ มา เนื่องจากว่า มาเฮ็ดงานจ้าบัดนี้ เพิ่นขาแหมไปเห็นก็เลย ซื้อนำเพิ่น500เอากองหนึ่ง มีดก็ได้มีดสองคมจ้าเพราะว่า <laughs> เอามาตำบักหุ่งอยู่หน้างานจ้ะ แจ่วจ้ะแจ่วโอ้เห็นบ่บ่เห็นก็สร้างพอเนาะจ้ะ เตะเข้ากูเลย แซ่บ แซ่บบักขนาด ผ้าขี้ริ้วห่อตับ <laughs> จ้ำแจ่วลงไป โอ้แซ่บ เนื้อใหม่ๆมันหวาน มันหอม มันอร่อยอะจ้ะ รสชาติโอเคเลย กิน 30 กีบให้เบิดไป อื้อหือ ได้กระดูก ได้เนื้อ ได้เครื่องในจ้ะ ได้ครบเบิดเลยทุกอย่างแหละ แต่ว่าอย่างละหน่อย เห็นแต่เพิ่นกิน มากินลองเบิ่งกันนะ จุไส้มันแซ่บบ่ ขอลองดูครั้งแรกนะจ๊ะ เพราะปกติ <laughs> จะกินแต่ต้ม ไส้อ่อนมันบ่ขมเด้อจ้ะ มัน แต่มันก็หยาบคือว่าล่ะ โอ้ มีดเนาะ <laughs> สายโหด สายโหด สายแซ่บ สายยักษ์มาทางนี้จ้ะ หวานจ่วยๆ จ้ะ ขอบคุณพี่น้องเบิดทุกคนนะจ๊ะที่เข้ามาติดตามรับชมนางก้อยจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้ะ เอาเนี่ยไปไว้ก่อนจ้ะ บ๊ายบายจ้า